วันวาเลนไทน์ปีนี้ผมจะขอทับทิมแต่งงานครับ เป็นวันที่ตื่นเต้นที่สุดในชีวิตผมแล้วนะบอกเลยว่าราคานี่หลายล้านนะฮะ
เอาแล้วทำไมพานุไม่เห็นต้องปิดตาเลย
แต่งงานเขาเถอะ
คำเตือนอีปิกไทม์ตอนกินข้าวระวังขำจนสำลักนะ หากมีอาการสำลักให้ปฏิบัติตามดังนี้
อย่าลืมกด subscribe ให้ถึง
6 ล้าน sub ใครนั่งช้ากูไล่ออก1 2ปิดประตู
อ้าวรู้แล้วไล่ใครออก
ใคร กูเอง ไม่ทุกคนวันนี้มีเรื่องใหญ่จะบอก คืออันนี้เป็นโปรเจกต์ใหญ่ยิ่งกว่า Squid Game ยิ่งกว่า Epic Paradise
รอ
เริ่ม
เหมือนลูกค้าเข้า
เอาเหรอโอเค ต้องแก่น้อยเข้านะอร่อย
เปลี่ยนมูดเฉยเลย
ผมอยากจะบอกว่าอันนี้คือยิ่งใหญ่มากวันวาเลนไทน์ปีนี้ ผมจะขอทับทิมแต่งงานครับ
มั่ว
จริงปะเนี่ย
มั่ว
โม้อีกแล้วโม้ปะเนี่ยโม้
มั่วมั่ว
คอนเทนต์แหละ
พูดจริงเนี่ยก็เลยเรียกมาก่อนเพราะว่าจะให้หาโรงแรมหาสถานที่
ไหนแหวนอ่ะ
ยังไม่ได้ซื้อไงก็บอกให้หาสถานที่
อ๋อ จะช่วยเตรียมให้ใช่ไหมพี่ช่วยเซอร์ไพรส์ให้
ใช่ทำไมกูพูดอะไรไม่มีใครเชื่อตอนนี้
คอนเทนต์ใช่ปะ
ไม่ใช่บอกว่าจริงๆพูดคุณดูแบบจริงใจคือผมจะขอทีมแต่งงานคือจริงๆรู้จักทับทิมมา7 8 9 ปีแล้วคือแบบมันถึงเวลาแล้วคือบ้านก็อยู่ติดกันมันควรปรองดองแบบดูดเงินเขากันมาเข้ากระเป๋าเราบ้างอะไรเงี้ย
เดี๋ยวกำลังจะถามเลยแต่งงานต้องมีสินสอดนะพี่
แหวนไงกูจะซื้อแหวน
อย่างเดียว
แหวนก็หลายล้านแล้วยุคนี้การแต่งงานไม่อยู่ที่สินสอดแพงขนาดนั้นมันอยู่ที่ใจ
โอเค
เขาไม่ได้เรียกกูล้านนึงหรอกกูมีอยู่200คือผมจะบอกว่าผมจะขอทีมแต่งงานในวันวาเลนไทน์จริงๆครับก็เลยจะมาประชุมกันว่าจะไปจัดที่ไหนธีมชุดสีอะไรกันฮะตามนั้น
ตามเขาไปตามเขาไปตามเขา
ก็ไปหามาว่าพี่แบบพี่จะไม่ได้เชิญยูทูบเบอร์อื่นนะก็คือว่ามีแค่พวกเราตอนนี้สถานการณ์โควิด
เป็นแค่ขอ
ขอแต่งเป็นพิธีแบบไม่ให้ผู้หญิงน่าเกลียดอะไรเงี้ย
ขอเฉยๆ
เซอร์ไพรส์ขอ
ใช่
เซอร์ไพรส์ขอ
อ่ะ
เซอร์ไพรส์ขอเลย
ก่อน แต่
อ๋อ
ผมบอกเลยว่าทับทิมรับรองแต่งเถอะ
เฮ้ยคือพี่จะบอกเขาเหรอไปที่นี่กันอะไรอย่างเงี้ย
ก็ให้พวกมึงหลอกไง
เอา
เนี่ยก็เลยมาเรียกคุยว่าให้หลอกหาวิธีกันให้ทับทิมไปเจอที่โน่นแล้วจะเรียกพวกมึงมาทำไมเนี่ย
วางแผน อย่าเรียกหลอกพี่เรียกวางแผน
ประมาณนั้นนะทุกคนก็เดี๋ยวเราจะเริ่มการวางแผนฮะว่าจะยังไงกันครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับผมนะ
มาเร็วมาเร็วประชุมพรุ่งนี้ นั่งนั่งนั่ง
โอเค
คือพรุ่งนี้ที่เรามีงานไปถ่ายรีวิวคาเฟ่ตรงแถวสมุทรสาครลูกค้าเขาบีบมาว่าอยากให้ทุกคนแบบว่าแต่งตัวดีๆนิดนึงคาเฟ่ค่อนข้างแบบว่าใหญ่อะแล้วก็ให้เน้นเป็นโทนสีแดงเพราะที่นั่นมันจะเหมือน
อันนี้ลงวาเลนไทน์ลงวาเลนไทน์
ใช่ใช่มันเป็นเหมือนคล้ายๆแบบโบสถ์แบบฝรั่งหน่อยๆอะเข้าใจปะ
สูตรแดงไปเลยจ้า
ใช่สุดก็พี่จะบอกว่าพรุ่งนี้ให้ทุกคนเจอกัน6 โมงเพราะมันค่อนข้างไกลมัน
หมายถึงว่าแต่เจอที่นี่
ใช่เจอที่นี่6 โมง
แต่พี่ไม่มีชุดแดงอ่ะ
ไม่เป็นไรของพี่ทิมก็แต่งตัวแบบว่าธรรมดาสไตล์พี่ทิมเลยก็ได้แต่ให้พวกหนูแต่งเต็มไปก็ได้เพราะว่าพี่ทิมพี่เอกน่าจะแบบว่าไม่ต้องแบบว่าทางการขนาดนั้นคือเขาอยากได้สไตล์ช่องเราด้วยแหละสไตล์แบบที่เป็นเราอ่ะ
ก็คือเจอตี 5:30เป็นคาเฟ่ที่ไปเช้ามาก
คาเฟ่สีแดงโคตรเท่เลย
จับคนสายหนึ่งนายไล่ออกโอเค
อ๋อ อ่ะ แปลว่า
และตอนนี้ครับเราก็มาถึงสถานที่จะขอทับทิมแต่งงานแล้วทุกคนเป็นวันที่ตื่นเต้นที่สุดในชีวิตผมแล้วนะคือวันนี้เราออกมาตั้งแต่ตี 5ฮะแต่ทางรถน้องเฟิร์นน้องเนยน้องแป้งเนี่ยยังไม่มากันนะฮะเพราะว่าเราออกมาทาง1 ชั่วโมงก่อนเพื่อมาดู location ว่าจะขออะไรทับทิมแต่งงานนะทุกคนนะทุกคนดูตื่นเต้นมากเลยใช่ไหมฮะ
ใจผมเลยเฮ้ยเป็นไร
เฮ้ยนี่มัน สุดยอดเลยแชมป์
เฮ้ยอะไร เฮ้ย
แชมป์ได้ฝากยังที่พี่ซื้อแหวนราคา10 ล้านบาทเอามาขอทีมแต่งงานนี่แหวนขอแต่งงานนะทีมทุกคนวันนี้นี่100 กะรัตนะฮะบอกเลยว่าราคานี่หลายล้านนะฮะคือเลือกหลายล้านนะกว่าจะมาเป็นแหวนนี้นะทุกคนเดี๋ยวไปดู location ดีกว่าว่าเราจะขอทีมตรงไหนแต่งงานก่อนที่พวกนั้นจะมาเห็นแป้งบอกว่าประมาณอีก1 ชั่วโมงครับทีมจะโผล่มาเว้ยไปดูเถอะ โอเคครับตอนนี้เราก็เข้ามาในสถานที่แล้วทุกคนมานี่มานี่คือที่เนี้ยพี่จองไว้แล้วคือแบบหลายบาทวันนี้ต้องให้คุ้มแดดอาหารไม่มีนะเพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าเดี๋ยวกลับไปกินที่บ้านเอาขอแต่งแล้วก็ค่อยนั้น
เอ้าแล้วพี่จัดโต๊ะอะไรใหญ่อะไรขนาดนี้
ก็นี่ไงให้พวกมึงนั่งไงผมนะฮะจะแต่งตรงนี้เลยที่ทุกคนว่าขอตรงนี้ดีไหมขอแต่งงานตรงเนี้ย
ข้างบนไปเลย
ข้างบนนี้นะเดี๋ยวไปดูข้างบนนี้ไหนข้างบนนี้ข้างบนนี้งั้นก็บอกแป้งนะครับที่ขึ้นมาข้างบนเนี้ยทุกคน ตื่นเต้นว่ะไม่ไหวแล้ว ตรงนี้เหรอ ไม่กลัว ตอนนี้คือผมอยากจะบอกว่าเป็นตากล้องซับนอกฮะเป็นตากล้องในงานแล้วก็ทุกคนจะร่วมแสดงความยินดีนะฮะแล้วก็แต่งงานกันเถอะนะ แกะไม่ออกอ่ะ อะไรนะ
อีกฝั่งหนึ่ง
ฝั่งหนึ่งผมก็แกะข้างในอีกฝั่งหนึ่ง แต่งงานกันนะทับทิม
พูดแค่นี้เหรอ
ก็ต้องพูดว่าไงอ่ะ
คุกเข่าด้วยเข่าหน่อยพี่
แล้วขึ้นมาซ้อมดิ ขอคนขอ แชมป์มา ไม่พวกเราขึ้นมาหมดนี้เลย
อยู่ข้างบนหมดเลยเหรอพี่
ขึ้นมาได้มันมีเนี่ยข้างหลังเนี่ยดูดินี่มาอยู่ตรงนี้มันเป็นสักขีพยานเนี่ย
สักขีพยาน
มี
พี่ทีมเดินขึ้นมาพี่ทีมเดินขึ้นมา
คือพี่คุกเข่ารอเลยไหมหรือยังไง
ไม่พี่อย่าเพิ่งพี่แบบว่ากุมแขนไว้ก่อน
กุมแขนไว้อ่ะแต่ทับทิมต้องปิดตามาอยู่แล้วอ่ะ
พี่ทีมเดินมานี่มันอะไรกันเนี่ยพานุ
นี่มันอะไรกันเนี่ยพานุ
ไหนบอกมาถ่ายงานลูกค้า
ไหนบอกมาถ่ายงานลูกค้าไง
แล้วพี่ก็
เดี๋ยวอันนั้นหลังจากนี้
เอ้าเหรออ๋อโอเคโอเค
พูดความในใจก่อน
อ๋อโอเค
ใจร้อนอ่ะ
อะไรเนี่ยพานุนี่มันงานอะไรกัน
เดี๋ยวผมถ่ายงานลูกค้าไง
พี่ไม่พูดอะไรเลยเหรอพี่ นี่มันอะไรกันเนี่ยพานุ
ในเราก็รู้จักกันมานานแล้ว ตื่นเต้นนะผมตื่นเต้น
นี่มันอะไรกันนะพานุ
ไหนเรา ทำเสียงหล่อ
เสียงเป็นอะไรเขาจะแต่งกับพี่ไหมเนี่ย
โอเคมา
เดี๋ยวปกติเลย
นี่มันอะไรกันนะพานุ
ไหนๆเราก็รู้จักกันมานานแล้วครับจิม มันถึงเวลาแล้ว แล้วก็คือคุกเข่าเลยนะ
เฮ้ย ซ้อมเปิดก่อนดิ
แต่งงานกันเถอะครับจิม
พี่ทิมก็เลยพูดว่า รองานเลิกก่อน
แต่เมื่อกี้ได้แล้ว
เมื่อกี้ได้แล้วเมื่อกี้ซึ้งมาก
ใจจริงใจไว้ก่อน
แต่ตอนนี้แบบเราครับไปรอดักสถานการณ์ว่ามาหรือยังนะฮะเดี๋ยวลองให้แชมป์โทรหาแป้งดูว่าตอนนี้ถึงไหนแล้วครับทีมนะฮะทุกคนตื่นเต้นว่าตื่นเต้น ตอนนี้ครับเดี๋ยวผมจะให้น้องแชมป์โทรหาแป้งครับว่าอยู่ไหน
โอเค
ใกล้ถึงแล้วฮะ
เรียบร้อยแล้ว
นั่นขนาดนั้นป่ะ
ใช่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 
เฮ้ยเข้ามาแล้วเว้ย
มาแล้วมาแล้ว
เร็ว ครับตอนนี้เมื่อกี้ผมเห็นรถดำๆรถ Honda Civic แป้งนะฮะซึ่งเดี๋ยวรอครับ
พี่หอบอะไร
หอบอะไรกูวิ่งมา
เจ้าบ่าวที่ไหนเขาไปวิ่ง
ไม่มีนะไม่มีนะ
ตื่นเต้นอ่ะตื่นเต้นว่ะตอนนี้มือเย็นมากเลยดูดิ
เฮ้ยพี่ทิมลูกค้าไม่อยากให้พี่ทิมเห็นร้านอ่ะ ปิดตาก่อนพี่แป๊บนึงปิดตาก่อนปิดตาก่อนปิดตาก่อน อย่าเพิ่งดูนะพี่
มันอยู่ไหนอะ
ไหวปะเนี่ย
ขนาดนั้นเลยเหรอ เราต้องว้าวกับสถานที่ขนาดนั้นเลย
ใช่มันสวยมากเลย
โอ้โห
ยัง
พี่ยืนรอตรงกลางเลยพี่ยืน
เขาปิดตามาป่ะเขา ปิดตามา ด้านนี้ด้านนี้ด้านนี้
ซ้อมไปซ้อมพี่ซ้อม
เอาทำไมพานุไม่เห็นต้องปิดตาเลยปิดตารออยู่หรือเปล่า
เขาปิดตาเหมือนกัน
ไม่อันนี้ไม่ต้อง
ทีมค่ะแป๊บนึงแป๊บนึงก้มนิดนึงก้มนิดนึงก้มนิดนึง
ต้องรอดต้องรอดพี่
ระวังระวังระวังเอาอีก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  อย่าเพิ่งวิธีอย่างเงยหน้าอย่างเงยหน้าต้องก้มหัวต้องก้มหัว
เฟิร์นอยู่สูงกว่าพี่อีกนะเฟิร์น
โอเคเงยได้เงยได้
นี่คืออะไรเนี่ย
เหนื่อย ตื่นเต้นมากปวดขี้ว่ะ
ไม่ได้เดี๋ยวก่อนดิพี่ผมก็ปวด
ปวดขี้จริง
พี่เอกปิดตาแล้วตดได้ไงอ่ะ
จับเราจับเรา
ไหนเรา
บันไดของจริงด้านขวา
โอ้โหปิดชั้นสองก็ได้ไหม อุ้ยอะไรหัว
ถึงแล้ว
อะไรอยู่ดีๆก็ว่าอะไร แต่งตัวอะไรกันเนี่ยพานุคือทุกคนแต่งตัวตามธีมแล้วพานุแต่งตัวอะไร
ไหนๆเราก็รู้จัก
อะไร
ไหนๆเราก็ หยุดหยุดเนี่ยมันไม่โฟล์เลยกูใหม่ไหม ทับทิมไหนๆเราก็รู้จักกันมานานแล้วนะ มันถึงเวลาแล้วทับทิม
เวลาอะไรพานุ
แต่งงานเขาเถอะ
ทำไมไม่บอกเขาก่อน มันเหมือนมัดมือชกเขาไหมพานุแล้วให้ทุกคนแต่งตัวอะไรมาเต็มที่อะไรเนี่ย เช่าที่อะไรเนี่ย บังคับเขาเหรอ
เขาไม่ได้บังคับ
ไม่เขาไม่โอเคทำแบบนี้เขาไม่โอเค ไม่โอเคเลย ไม่โอเคเลยพานุ
เขาก็จะขอแต่ง
ไม่ มันไม่โอเคเลย มันไม่โอเค ต้องทำขนาดนี้เลยเหรอ
ไปคุยข้างล่างดีกว่าไปพี่ไป
เฮ้ยกูผิดสูตรไปวะเนี่ยตาล
แบบนี้มันเหมือนมันมือชก
ไม่ถูกแล้วเราทำถูกแล้วพี่
แหวนหายเลย
จัดอะไรยิ่งใหญ่อะไรไม่บอกพี่สักคำ
ไม่แต่พี่เขาตั้งใจแบบว่ามาเป็นอาทิตย์แล้วไงพี่
ไม่โอเคเลยว่ะ
ไม่แต่เขาเตรียมงานมานานแล้วไง
ไม่แล้วทำไมไม่เห็นบอกพี่สักคำเลยไม่เห็นบอกพี่สักคำเลยมันเหมือนแบบมัดมือชกอะทุกคนมาแบบยืนเฮ่แล้วถ้าสมมติพี่บอกไม่แต่งอย่างเงี้ยทุกคนจะรู้สึกไงแป้ง พี่ก็รู้สึกไม่ดี
ขอแต่งงานเซอร์ไพรส์ไงพี่แบบเซอร์ไพรส์ไง
ไม่พี่ไม่อยากได้แบบนี้ไม่เอาพี่ไม่แต่ง
ไม่ ไง
พี่ไม่แต่ง ไม่เอา ไม่โอเคไม่โอเคมากๆพี่รู้สึกไม่ดีเลยตอนนี้
พี่ก็พูดนั่นแบบพี่ขอ เราก็รู้จักกันมาแล้วหรือว่าเขาไม่ได้ชอบพี่จริงๆวะพี่ก็แบบเนี่ย
พี่ไม่บอกเขาก่อนไงผมว่าพอไม่บอกเขาผู้หญิงเขา
ไม่ทันตั้งตัว
ใช่ เอาเป็นผมแบบไปขอเงี้ยผู้หญิงแบบว่า อะไรอยู่ๆมาขออะไรตกใจไงเขาอาจจะตกใจอยู่หรือเปล่าต้องให้เวลาครับพี่
พี่รู้จักกับทีมมา10 ปีแล้วนะพี่นึกว่ามันถึงเวลาแล้วไง
รู้จัก10 ปีก็ไม่ได้แปลว่าเขาจะ ชอบพี่หรือเปล่า
ทำไมต้องทำขนาดนี้วะ
ก็แค่อยากเซอร์ไพรส์พี่ทิม
ใช่
มันไม่โอเคเฟิร์นมันต้องคุยกันก่อนไงจะแต่งงานแต่งเงินอะไรเนี่ยถามพี่ไหมว่าพี่อยากแต่งกับมันหรือเปล่า
เขาก็ไม่อยากบอกพี่ทิมไงเพราะว่าจะทำเซอร์ไพรส์ด้วย
ถึงบอกพี่ก็ไม่โอเคเพราะพี่ไม่อยากแต่งงานเอง
อยากเซอร์ไพรส์พี่ทับทิม
ไม่เฟิร์นพี่ก็เข้าใจว่าอยากเซอร์ไพรส์แล้วถ้าสมมติพี่ไม่โอเคพี่ต้องทำยังไง
เจนก่อนพี่ไอเนยไปเอาน้ำให้
พี่ไม่โอเค ก็ทำไมไม่คุยก่อนมาจัดงานอะไรนี่ล่ะ
ไม่เป็นไรพี่ พี่โตมาพี่จะรู้ว่าชินจังมันไม่ใช่การ์ตูนแต่มันเป็นความรู้สึก
ไม่เป็นไรพี่ผมว่าให้เวลา พี่ทับทิมก่อน ใช่ผมว่าเราอาจจะเร็วไปผมว่าอาจจะต้องสักปีหน้าอะไรแบบนี้
กินน้ำให้ใจเย็นๆก่อนค่ะ
ทำไมอะทำไมต้องทำแบบนี้กับพี่ด้วยพี่ไม่โอเคเลย
เนี่ยพามาตั้งไกลไงพี่พามาที่สวยๆอะไรเงี้ยพี่เขาตั้งใจเขาแบบเขาตั้งใจกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา
นั่งรถมาเป็นชั่วโมงนัดให้ตื่นตั้งแต่ตี 5
พี่เขายังไม่ถึงวันสงกรานต์เลยมั้งเขาสาดน้ำเราอะ เช่น
เขาโมโหแรงอะพี่เอาไงดี กลับก่อนพี่
พี่ว่าเดี๋ยวเราใจเย็นงั้นน่าจะเคลียร์อยู่ ก็ค่อยแต่งแหละก็ตามนั้นก็แต่ให้เขาใจเย็นก่อนนั่งพักกันก่อน
แต่แรงพี่เขามาสาดน้ำใส่เลย
เปียกไปหมดเลยครับพี่
เอานั่งก่อน
นั่งก่อนนั่งก่อน
โมโหอ่ะคิดไงถึงมาขอพี่ไม่เข้าใจไม่เคยคุยไม่เคยบอกอะไรกันมาก่อนเลยอยู่ดีๆก็มาบอกเนี่ยแล้วมาบอกต่อหน้าทุกคนแล้วแบบ
เซอร์ไพรส์ไง
ทีมงานน้องๆก็อยู่เยอะแยะ
ใช่เขาอยากเซอร์ไพรส์
ไม่โอเคเลย
มันอึดอัดนะเนี่ยพี่นั่งอย่างเงี้ย
ใช่อยู่ที่เดียวกัน
ใช่ อึดอัดนะ ใช่
หรือให้พี่โก้ไปเกลี้ยกล่อมพี่ทิม
เกียร์กล่อม
เอาพูดจริงให้พี่โก้ไปกล่อม
ให้พี่โก้ไปคุย
พี่อาจจะทำอะไรผิดขั้นตอนพี่
แต่เขาตั้งใจหลายอย่างนะพี่แบบเนี่ยหาชุดให้พวกหนูอะไรเงี้ยแล้วก็ แหวนอ่ะก็ให้แชมป์หามาแล้วอ่ะ
เอกหาเองหรือว่าให้แป้งหา
หนูช่วยหาด้วยพี่ แต่พี่เอกเขาอยากได้ไง
สรุปความตั้งใจก็นี่ไงแป้งหาชุดนี่หาที่สถานที่ทุกอย่างถามว่าทำอะไรเองทุกอย่างไหม
จริงๆอ่ะตามพิธีนะพี่ต้องคุยกับพ่อแม่เขาก่อนนะ
ต้องมั่นก่อนหรือเปล่า
ใช่อันนี้พี่มั่นก่อนหรือยังพี่คุยกับพ่อไม่เลย
ขอแต่งเลย
เนี่ยผมว่า
มันต้องมั่นก่อนพี่ไม่รู้
ต้องคุยกันก่อนพี่
มั่นนี่คืออะไรคือ step แรก
ไม่คือ
ส่งสินสอด
คือเราต้องไปคุยมาคุยกันก่อนว่าตกลงนะ
ครอบครัวสองฝั่งครับ
ใช่
คือต้องมั่นก่อนคือมั่นคือเหมือนการจอง
ใช่ใช่ครับ
จองแล้วค่อยมาซื้อ
ประมาณนั้นแต่กรณีพี่เนี่ยพี่ไม่ได้คุยอะไรเลยใช่ไหมพี่
ไม่ก็คือมาขอวันนี้เลย
มันเหมือนบังคับ
คือความรู้สึกพี่คือแบบรู้กันมาจากกันมา10 ปีแล้ว
อยากเซอร์ไพรส์ด้วยใช่ไหม
ก็คือแบบขอแต่งเลยอย่างเงี้ย
มันก็พูดยากมันก็บางทีมันก็ไม่เกี่ยวนะพี่สถานการณ์อะอย่างผมมีเพื่อนผู้หญิงรู้จักกันมา10 ปีอยู่วันหนึ่งผมไปขอเขาเงี้ยอ้าวก็ไม่ได้ถูกป่ะ
คือถ้า
เขาอาจจะมีคนที่ชอบอยู่แล้ว
คือถ้าเราไม่มั่นก่อนคือจะโกรธอย่างนี้เลยเหรอ
ก็มีสิทธิ์แต่นี้ก็ถือว่า
แล้วถ้าพรุ่งนี้จัดงานมั่นทันปะ
จริงๆมันต้องมั่นก่อนแต่งนะพี่แต่นี่พี่มาแต่งเลยแล้วค่อยไปมั่น
นั่นแหละก็พรุ่งนี้มั่นแล้ววันต่อไปแต่งเลยได้ไหม
มันไม่ได้อยู่ที่ว่าพี่จะทำตอนไหนอยู่ที่ว่าเขาจะมั่นกับพี่หรือเปล่า
แล้วทำไงเขารู้ว่าเขาจะมั่นกับเราจะรู้ได้ไง
พี่ต้องแสดงความจริงจังมากกว่านี้
ไอ้ตัวหาพ่อแม่เหรอ
ต้องเข้าไปคุยหรือเปล่า
เข้าไปคุยด้วยตัวเอง
พี่ต้องคุยก่อน
คุยกับพ่อแม่ครับทีม
ก็ทั้งสองฝ่าย
ต้องคุยกับพี่ทีมด้วย
คุยว่ามั่นไหม
ใช่ครับ
ตอนนี้พี่รู้สึกแบบมันยุ่งยากอะพี่ไม่อยากแต่งแล้วไม่อยากแต่งแล้วไม่อยากแต่งแล้ว คือคนมันเราคนยุคใหม่เว้ยมันรักคือแบบนี่เลยเนี่ยเอาแหวนเนี่ยให้กันแล้วแต่งเลย
มันต้องถามอีกฝั่งนึงด้วยพี่
พี่ก็แบบเอาก็เริ่มไม่ค่อยโอเคแล้วนะคือแบบว่าเราก็ตั้งใจเช่าสถานที่เป็นแสนเช่าสูตรกันมาอย่างเงี้ยดูดิแต่งตัวดีสาดน้ำพี่ว่าพี่ไม่แต่งแล้วพี่นั่งพักแล้วค่อยกลับกัน
ไม่แต่งหรออุ้ยมาขนาด
พี่เห็นหลายคนบอกพี่ว่าจริงๆผู้หญิงไม่ได้มีคนเดียวบนโลก
พี่ทีมมีคนเดียวนะ
ใช่
ไม่ในเมื่อเขาไม่รักเราเราก็ต้องปล่อยเขาไปเปล่าวะ
เขาโอเคไหมพี่โก้
เขาก็เครียดแล้ว แต่ว่า เตรียมการไว้อย่างดี
พุทโธ โทพุทโธ
ไม่
โอเคแป้งพี่อารมณ์ดีแล้วไปเรียกมันมาขอแต่งงานใหม่ไป เลยจะไม่ต้องแต่ง เอาไง
แต่ง
เอาไง
แป้งรีบไปเร็ว
วันนี้พี่เฟลมากเว้ยพี่โดนเหมือนฉีกหน้าต่อหน้าพวกเราเว้ย
เขาบอกว่าเขาอารมณ์ดีแล้วพี่ไปขอแต่งงานใหม่ได้เลย
ฮะ บ้าปะเนี่ยมันง่ายไปไหม
เขานั่งพุทโธพุทโธนับ1 ถึง 10แล้วเขาก็บอกว่าโอเคไปเรียกมันมาขอแต่งงานใหม่
แป้งคืออย่างนี้ไม่โอเคคือแบบเมื่อกี้ตบหน้าพี่ฉีกหน้าพี่ต่อหน้าทีมงานแล้วพี่จะเอาหน้าไปไว้ไหนให้ไปขอแต่งงานเลยบอกพี่ตอนนี้พี่คิดได้แล้วเว้ยว่าการที่เรารักใครทุกคนแล้วเขาไม่รักละเราก็ปล่อยไปเถอะมันอะไรที่ไม่ใช่ของเราก็ไม่ใช่ของเราเว้ยบอกเขาเลยว่าตอนนี้พี่ ไม่แต่งละ พี่ไม่ขอแต่งละ
แต่เขาบอกว่าแบบว่าเขาตั้งตัวไม่ทันไงเขาก็อายเหมือนกันพี่บอกว่าเขา
ไม่อายก็บอกดีๆตบหน้าทำไมคือเนี่ยปวดมากเลยคือแบบดูดีแรงไม่หายแป้งคือไม่เอาบอกว่าพี่เอกไม่แต่งไป ตอนนี้พี่ตัดสินใจพี่รู้แล้วว่าเราต้องรักคนที่เขารักเราดีกว่า
ผมว่าเขารักพี่นะ
มันพี่การแต่งงานมันไม่ใช่การเล่นและเล่นนะพี่
อันนี้ก็การแต่งงานไม่ใช่การมาตบหน้าฉีกหน้ากันนะอย่างนี้ถ้าไม่พอใจคุยตรงๆไม่ใช่มาตบหน้ากันโชว์ร้องเอาน้ำมาสาดอย่างนี้แล้วแบบพอใจเย็นแล้วให้ไม่ขอแต่งงานไม่ใช่แป้งไปบอกเลยพี่ไม่แต่งพี่ไม่แต่งพี่ไม่แต่ง ไม่แต่ง
พี่เอกใจเย็นก่อนก็ได้พี่
พี่ทิมเขาบอกว่าเขาไม่แต่งแล้ว
อ้าว
เขาบอกว่าเขาเจ็บหน้าเขาไม่แต่งแล้วเขาบอกว่า
แป้งไปเอาแหวนมาเดี๋ยวพี่ไปขอมันแต่งเอง
ทิม
ฮะ
แต่งเองเลย
เออ
เอาแล้วเมื่อกี้บอกไม่แต่ง
ไม่ก็ตอนนั้นมันไม่ทันตั้งตัวไง
ฮะ
พี่ไม่ทันตั้งตัว
ใช่
ตอนนี้คือมันหมดใจจากตอนแรกละ100%พอโดนเงี้ยพี่ไม่รัก
ว่าไงพี่โก้
คือแบบ รอสักพักพี่กลับ
อะไรอ่ะ
อะไรอีกอะ
อนุแต่งงานกับเขานะ
เฮ้ย
ไม่แต่งเมื่อกี้ทำอะไรไว้อะไม่แต่งเว้ยตอนนี้ไม่เอา
ไม่แต่งใช่ไหม ไม่แต่งอ่ะ ตามกลับมาขอไม่แต่งอ่ะ
ไม่อยากแต่งไงก็เมื่อกี้ทำอะไรไว้อะ
ไม่อยากแต่ง
เฮ้ย
ไม่ต้องแต่งดิ ทำไมอะ
ไม่แต่งก็ไม่ต้องแต่ง
พี่ไม่ต้องแต่งดิ
เย็น เย็น รีบหาได้ไหม จะได้กลับก่อนไหม
รีบ
แน่จริงก็เดินมาดิ
เอางี้ไหมพี่ เดี๋ยวหาแหวนเจอแล้วกลับก่อนไหมจริงๆพี่จริงๆกลับก่อน
ไปสงบเสียอารมณ์
น้ำใจเย็นๆก่อน
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่สตรอเบอรี่นี่ค่ะ หลอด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  แกะให้แกะให้แกะให้จะได้ใจเย็นๆ
เร็วๆอารมณ์เสียว่ะ
เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยพี่
ไม่คิดว่ามันจะออกมาในรูปแบบนี้เลย
เจอแล้วเหรอ เอามา เอาแล้วกล่องมันนะ
แตกไปแล้วต่อแตกไปแล้ว
ไม่ต้องหาหรอกแหวนน่ะจะหาทำไมล่ะ ไม่ได้แต่งอยู่ดีเอาไปทิ้งเลยก็ได้โยนแล้วนี่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่คุยเองพี่คุยเองพี่คุยเอง
จริงนะจริงนะ
จริงจริงคุย เย็นนี่พี่ไม่อะไรนะ โอเคทีมดีกันดีกันนะ
โอเคดีกัน
ดีกัน
ดีกัน ดีกัน
ครับ
ก็ สวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านเอ้ยแขกผู้มีเกียรติเอ้ยถูกแล้ว
ถูกแล้ว
มีเรื่องจะมาบอกทุกคนว่าพานุเขาเขินวะ
เขาก็เขินเหมือนกัน เขาว่ามันบอกเลยนะพี่มาพูดเลยพูดเลย
คือเอาจริงๆเราสองคนก็รู้จักกันมานาน
ใช่นานมาก ผ่านร้อนผ่านทุกข์ผ่านสุขมาด้วยกันเยอะมาก
ใช่
มันถึงเวลาแล้วอะ ที่จะบอกทุกคน
จะบอกจริงเหรอเขาเขินมากเลย
บอกมันถึงเวลาแหละคนรอเยอะแล้วรอนานแล้วด้วยจริง
ๆขอจริงเหรอ เฮ้ยงานเหรอขอจริงเหรอแต่งจริงเหรอ
พานุบอกเลย
คือ พวกเรา คือที่เราจะบอกก็คือจะมีการเปิดช่องใหม่ของช่องทีมชื่อช่องทิมมี่ไทม์
นั่นแหละค่ะคือเรื่องที่อยากจะมาบอกทุกคนนะคะก็คือตอนนี้ทับทิมมีช่องใหม่แล้วค่ะชื่อว่าช่องทิมมี่ไทม์นะคะจะเป็นช่องแยกออกมาค่ะเป็นช่องลูกของ Epic Time ยังไม่ได้ไปไหนนะทุกคนก็ยังอยู่ใน Epic Time เหมือนเดิมค่ะเพียงแต่ช่องนี้นะคะมันจะมีความเป็นไลฟ์สไตล์ของทับทิมมากขึ้นทับทิมชอบทำอาหารชอบกินโน่นกินนี่ชอบเที่ยวชอบร้องเพลงอะไรยังไงนะคะก็จะมาเป็นคอนเทนต์ลงในช่องทิมมี่ไทม์แทนค่ะ
ซึ่งตอนนี้นะครับก็อยากจะบอกว่าคลิปก็ลงไปแล้วเหมือนกันนะตอนนี้ถ้าคุณดูคลิปอยู่ช่องทิมมี่ไทม์ก็ลงคลิปใหม่ไปแล้วครับลงพร้อมกับช่อง Epic Time ตอนนี้แล้ว
ก็อยากจะฝากทุกคนนะคะให้ช่วยไปติด ตามช่องทิมมี่ไทม์เอาแบบวันเดียวแสน sub เลยได้ไหม
อุ้ยโหดไปถ้าถึงแสน sub ทิมแต่งงานผมเลยครับ
อุ้ยไม่
ล้าน sub แล้วอ่ะเดือนนึงอ่ะโอเคตามนั้นถึงล้าน
ก็
sub แต่งงานเลย
ไม่ใช่อย่าเพิ่ง no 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 ไปรู้จักกันมากขึ้นในช่องนั้น
ใคร ใช่ใครอยากรู้จักกับทีมมากขึ้นก็มาดูช่องนี้นะฮะ
ขอบคุณทีมงานที่มาร่วมงานในวันนี้ด้วยนะคะรู้ตัวหรือยังว่าเอกภานุเป็นคนวางแผนทุกอย่างภานุทำทุกอย่างเลยเขาไม่เกี่ยวเว้ยเขาแค่แบบว่าเดินตามรอยที่ภานุบอกเฉยๆ
<laughs> เจอกันทุกคนที่ทำทั้งหมดยอมโดนตบหน้าเพราะแกล้งทีมงานนั่นเอง คนนี้พีคมาก
อะไร
มาจากไหนชินจังอ่ะอยู่ดีมันมาปลอบเขาเว้ยพี่ชินจังอ่ะไม่ใช่การ์ตูนอ่ะมันคือความรู้สึก
ชินจังอะมันไม่ใช่การ์ตูนแต่มันเป็นความรู้สึก
ชินจังเลยอย่างเงี้ย
มาอีกแล้วอ่ะ
แต่งมาทำไมเนี่ยพี่เช่าสถานที่ทำไมเนี่ย ไหนบอกว่าเรารวมหัวกันขอพี่ทีมไง
มันซ้อนแผนซ้อนแผนแล้วก็ซ้อนแผน
ซ้อนแผนซ้อนแผนซ้อนแผน
อุตส่าห์มาช่วยเนี่ย
อย่าลืมไปกด subscribe ให้ทั้งช่อง Epic Time แล้วก็ Timmy Time ด้วยนะคะทุกคน
อย่าพึ่งอย่าพึ่งตอนนี้ทิมมี่ไทม์เปิดแล้วแล้วกำลังลงคลิปแล้วด้วยลงตอนนี้เลยเนี่ยลงพร้อมกับช่อง Epic Time ตอนนี้เลย
ใช่
ลงตอนนี้เลย
ไปดูทุกคนกด subscribe ให้ Timmy Time ด้วยนะคะ
ไปดูว่าทิมมี่ไทม์คลิปแรกคลิปอะไรรีบไปดูนะใครช้านี่ตกเทรนนะทิมมี่ไทม์เพิ่งเปิด
เดี๋ยวไม่ได้เม้นแรกนะ
แต่ว่าจริงๆไม่ได้ลงวันอังคารตาม Epic Time แล้วอาจจะลงแยกวันนะมาดูกันว่าลงกันวันไหนครับเจอกัน EP หน้า
กด subscribe ด้วยนะทุกคนบ๊ายบาย
เจอกันเพราะชินจังไม่ใช่การ์ตูนแต่มันคือความรู้สึก
เป็นความรู้สึก
ใช่วะ